ผมก็ตั้งแต่ผมลงคลิปสองเดือนที่แล้วนะครับว่าผมจะแจกไอดีเพลงเมื่อโฟคลิปกด เมื่อกดไลค์นะครับ แล้วก็มีไลค์มาอันหนึ่งครับ มีคนกดไลค์มาไลค์หนึ่ง จับหนึ่งเลย โอเค ผมจะมาแจกไอดีเพลง X X X Tentacion นะครับ ผมมันใช้ได้แค่เพลงเดียวนะครับ แต่ว่า มันใช้มันใช้ไม่ได้หมดนั่นแหละครับ แต่ผมจะมาแจกไอดีเพลงใหม่นะครับที่ไม่ใช่เพลงของ X X X Tentacion นะครับ เพราะว่ามันหมดมันหมดอายุมาก โอเค โอ้แหลกมากเลยตอนนี้ก็จะมาแจกไอดีเพลงอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ไอดีเพลง X X X Tentacion นะครับ เกมแหลกจัดเลย เออ แจกคนนี้นี่แหละ เอารถคันไหนมาดีวะ คันนี้ละกันเท่ดี เสียงมันก็ค่อยๆไปหน่อยนะ ว้าว ไม่หายอ่ะ เดี๋ยวเปิดเพลงนี้แล้วกันนะครับ เปิดเพลงแดนแดน เดี๋ยว ผมก็จะแจกโค้ดด้วยนะครับ แจกโค้ดจากไอดีเพลง อืม แจกโค้ดใน ผมจะแจกโค้ดในแมปโปก่อน แล้วก็ไปแจกในเพจสมอลเลย เอาไอดีเพลงนี้มาครับ นี่แหละครับ อยากให้เพลงเดียวนะครับ คลิปละ ไอดีละคลิปนะครับ ไอดีเพลงนะครับ เอ่อขี้เกียจตัดนะครับ ไอดีเพลงนะครับหกเออ เนี่ยครับตัวคัดลอกครับ เดี๋ยวข้างบนอ่ะหกหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสอง ตัดตัดไป ไปแล้วนะ เจอไอดีเพลงแล้วคลิปอ่ะ